ดวงคนเกิดราศีธาตุน้ำบอกเลยว่ารอบนี้เดือนมิถุนายนรวยแน่ๆ คนเกิดราศีธาตุน้ำเนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนเงินเงินทองทองเลยนะ บอกเลยว่าเรียกทรัพย์แบบโชคลาภเข้ามาแบบรัวๆนะครับ ใครที่รู้สึกว่ากำลังต้องการโชคโอกาสเงินก้อนโต ผมบอกเลยว่าเดือนนี้มาแน่มาจริง ดูสิ อันนี้ก็คือว่าเป็นปักษาวายุพักนะครับ อันนี้ก็บอกว่าได้โชคได้ลาภได้โอกาส ใบแรกก็มาแล้ว ใบที่สองจะดีขนาดไหนนะ ใบที่สองแมงสี่หูห้าตานะครับ อันนี้ก็เรียกขึ้นชื่อในเรื่องของโชคลาภ เพราะว่ากินถ่านแล้วก็ได้เป็นทองนะครับนะ รวมถึงในเรื่องของความขยันต่างๆนะ โอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะครับ บอกเลยว่ามาจากงานด้วย มาจากโอกาสที่คุณแบบคาดไม่ถึงด้วยเช่นกัน ก็เรียกว่าราบลอยแบบที่มาแบบไม่รู้ตัวเลยนะฮะ ใบที่สามนะครับ พัตตีมูรติในเรื่องของความรักความสมหวัง โอ้โห เงินก็ดี รักก็ดีนะครับ ใครกำลังคุยอะไรกับใครนะครับ หรือกำลังโสดอยู่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ คนที่เข้ามาเติมเต็มทำให้คุณชีวิตคุณดียิ่งขึ้น ใบที่สี่นะฮะ ปีขานนะครับ เป็นปีนักสู้นะฮะ <coughs> ในเรื่องของงานนะฮะ บอกเลยว่างานก็ดีไปด้วยนะฮะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะฮะ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นสำเร็จมาก แต่เรื่องของเงินอาจจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ใบที่สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือพระไต้หงกงนะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับ โอกาสต่างๆ โชคชะตาอะไรต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามา มาจากการช่วยเหลือคนจากการงาน แล้วก็มาจากโอกาสจากผู้คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับ ชาวราศีธาตุน้ำอย่าลืมนะครับ สร้างกุศลและคุณจะมีโชคใหญ่และงานกับความรักก็จะดีขึ้นด้วย ถ้าเคยเชื่อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปังมากๆเลย